Hey man, how the hell you doing?
Messi. This look sharp.
I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music.
He's got away. That's the job in a nutshell now.
Watching your mouth move, damn you look stupid.
Here is in the mood.
I feel like everyone's a stranger.
Certainly this is a very, very impressive.
Small talk with your narcissistic neighbor.
Really nice passing. He is through here.
She's real hot, but they said to never date her.
The shot!
Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away?
It's
You better get in line. Won't go another day of wasting any time.
They're going all the way. Oh,
I've got a lot to say, can't hold it in this time.
finish!
Got no filter, I got no filter.
One of the great action pieces of the game.
No filter, I got no filter.
You are welcome to it fifteen for the grandest finish.
No filter, I got no filter.
It's
No filter, I got no filter.
massive goal!
No filter, I got no filter.
The big leagues earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเปเช่ครับ ทีมจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัวร์แมตช์นี้ปารีสชนะ สี่สาม นะครับ เมสซี่และเนย์มาร์ยิง หนึ่งใจหนึ่งเท่ากันนะครับ หลายคนก็ลุ้นกันอยู่ว่าเออใครจะติด Player of the Week นะครับผม สี่ ลูกของปารีสนะครับ ลูกที่หนึ่งคาร์ลโซแลครับยิงเนย์มาร์จ่ายลูกที่สองเมสซี่ยิงนะครับเซโครามอสจ่ายนะครับลูกที่สามนะครับเมสซี่จ่าย killer pass แทงทะลุช่องให้กับเนย์มาร์หวดลูกนี้เข้าไปนะครับสุดท้ายเกมก็ให้เป็นเนย์มาร์นะครับติด Player of the Week วันนี้และเราจะรีวิวเนย์มาร์ร่างนี้ให้รับชมกันนะครับผมส่วนลูกที่สี่ของปารีสนะครับได้มาจากจุดโทษของคิเลียนเอ็มบัปเป้ประธานเป้วันนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักนะครับจบเกม สี่ ประตูต่อสามนะครับสุดท้ายก็ให้เนย์มาร์หน่อยนะเมสซี่มีหลายร่างแล้วใช่ไหม <laughs> เรามาดูกันนะครับว่าเนย์มาร์ในเกมร่างนี้นะครับผมจะพลิ้วไหวดังสายน้ำเหมือนกับร่างที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะดูจังหวะนี้ก่อนเลยเปิดหัวเปิดหัวครับโยกตัดเข้ามาแล้วหาช่องเฮ้ยขวางทางหล่อได้ไง <laughs> ขวางทางหล่อได้ไง อ่ะนี่เป็น trending card นะครับผมคือเป็นการ์ดสายเขียวนะครับไม่ต้องอัพนะคือตันมาเลยนะครับผมตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า รวมโบนัสเนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะเออไม่ถึง เก้าสิบเก้า ไม่ถึง หนึ่งร้อย นะฮะ เก้าสิบแปด เท่านั้นนะครับผม <laughs> ปีกซ้ายเป็นตำแหน่งหลักนะครับผมอายุในเกม ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมนี่วันที่ สาม พฤศจิกายนนะ สองพันยี่สิบสอง นะครับผม Playing Style ของเนย์มาร์แน่นอนครับเป็น Creative Playmaker นะครับไม่ใช่ Winger นะฮะไม่ใช่สาย Winger นะครับเนย์มาร์เป็นสาย Playmaker นะครับผมปีกซ้ายนะครับปีกสูงปีกต่ำหน้าต่ำแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมก็จะตัน เก้าสิบแปด หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะตั้งเป็น เอส เอส แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ หรือ เอ เอ็ม เอฟ นะเหล่านี้นะครับผมก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด หมดเลยนะครับผม team play style เก้าสิบ นะฮะ เก้าสิบ ทุกอย่างนะครับสาย trending นะฮะ เกมรุก แปดสิบ นะฮะ ball control dribbling tight possession นะครับสามพี่น้องครองบอลเนี่ย เก้าสิบสาม อย่างเลยนะอย่างสวยเลยนะครับอันนี้คือเป็นค่าพลังที่ไม่รวมโบนัสนะครับผม low pass lofted pass นะครับผม แปดสิบหก แปดสิบหก จบสกอร์ finishing นะ แปดสิบห้า นี่เกือบจะเกือบจะน้อยเลยนะเนี่ย ยิงลูกฟรีคิกก็ได้นะครับผม แปดสิบหก ลูกโค้งดีเลยนะครับผม แปดสิบเก้า นะครับก็พอได้แหละเนาะ speed เป็นยังไงครับสาย playmaker ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สาย speed อยู่แล้วเนาะไม่ได้สายเร็วอยู่แล้วนะครับ speed เนย์มาร์ค่อนข้าง drop เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูด้วยนะ speed ใน เจ็ดสิบหก นะครับผม speed ต้น แปดสิบเจ็ด นะยิงแรง kicking power เจ็ดสิบเก้า ก็เป็นเป็นเป็นตัวที่ยิงเบาอยู่แล้วสำหรับเนย์มาร์เนาะไม่ได้สายยิงหนักนะครับผมสายแบบเน้นทิศทางเน้นปั่นมากกว่านะครับ balance ทรงตัว แปดสิบเจ็ด นะครับผม stamina ความอึดนะ เจ็ดสิบสาม นะครับความแข็งแกร่ง หกสิบสาม เท่านั้นค่อนข้างค่อนข้างบางเลยทีเดียวเชียวนะครับผมถึงแม้ว่าเท้าหลักจะเป็นเท้าขวาแต่การใช้เท้าซ้ายนะครับผม very high ความแม่นยำ สี่ เต็ม สี่ เลยนะครับ skill pattern เดิมนะครับผมก็มี สิบ skill เต็ม max นะครับผม double touch skill ขายของเนย์มาร์ต้องมีนะครับ flip flap ต้องมี Marseille turn มีนะครับผม Sombrero มี cut behind turn มี ห้า skill ครองบอลครึ่งหนึ่งเป็น ห้า skill ครองบอลนะครับจาก สิบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วมี skill ยิงปั่นเหมือนเดิมนะครับ long range curler first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับ through passing นะครับแทงทะลุช่องแล้วลาโบน่านะครับผมเป็น skill ไขว้ขารับบอลส่งบอลยิงบอลนะครับผม no look pass นะครับเป็น skill ส่งแบบไม่มองก็จะมี skill ลูกเล่นอยู่ สอง skill นะ
Choice of trying to volley that or get his head to it, and I'm pleased to say he took the right option.
ครับ ขึ้น ชื่อว่าเนย์มาร์ เนาะจุดเด่นแล้ว ก็ความพลิ้วของเขานี่คือเป็นจุดขายของเนย์มาร์อยู่แล้วนะครับผมทั้งมี
It's a great goal.
Special Movement ที่ค่อน
So that's two now there.
ข้างที่จะแตกต่างกับนักเตะคนอื่นนะฮะเออผมเคยรีวิวเนย์มาร์ไปบ่อยมากนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงตอนนี้นะ ครับผมคิด
That is a great ball.
ว่าน่าจะทำคลิปรีวิวเนย์มาร์ไป
Tidying possession here.
ไม่ต่ำกว่า ห้าหก คลิป <laughs> ออกมาหลายร่างแต่ทุกร่างนะครับผมก็น่าใช้แล้วก็มีความแตกต่างกัน
Back in front.
บ้างนะครับในบางครั้งในบางจุดนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างอื่นๆให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเนย์มาร์นะครับ ผมตำแหน่งหลักก็เป็นปีกซ้าย
Out to the left it goes.
แต่หลายคนเนี่ยก็จับเนย์มาร์ไปเล่นเป็น
Back into the middle.
เอ เอ็ม เอฟ เพราะว่าเป็น Creative Playmaker นะ
Neymar.
สาย Playmaker นะครับผมเล่นเอ
Now who's going to be first to this?
เอ็ม เอฟ มันก็แสดงผลนะฮะเอ่อ Creative Playmaker แสดงผลที่ตำแหน่งปีกด้วยนะครับแล้วก็ ตำแหน่ง
And here's the chance to counter.
เอ่อเอ เอ็ม เอฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นได้หมดนะ ครับผมก็ทดแทนกันได้เนาะเอาไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมหรือว่าเล่นปีกก็ได้ดูจังหวะนี้ก่อนเลย
And it's Lewandowski. And here's Neymar.
double touch มาแล้วปั่นไกลลูกเดโอ้ยจุดขายเลย ถึงแม้ว่าเกมภาคนี้ patch นี้นะครับผมเรื่องของการปั่นเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งเวอร์วังเหมือนกับตอนภาค สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ว่ามันก็ยังปั่นได้แหละเนาะโดยเฉพาะนักเตะอย่างเนย์มาร์นะฮะมี skill เอ่อ long range curler ด้วยนะครับแล้วก็จะมี double touch แบบนี้ <laughs> ลูกเล่นแพรวๆเหลือเกินนะฮะบางทีผมต้องบอกตรงๆว่าผมเอาไป test เอาไปรีวิวกับอีเวนท์ที่เก็บทองนะครับผมในวันแรกของการเปิดเซิร์ฟวันนี้เนี่ยเจอแต่ division หนึ่งรัวๆฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมการโชว์ skill การอะไรนี้อาจจะทำได้ไม่มากนัก <laughs> ก็ตามอัตยภาพนะฮะ บางคนรู้ทันว่าเหมือนเออผมมันรีวิวเนย์มาร์หรือเปล่าว่าส่ง บอลให้แต่เนย์มาร์ส่งบอลให้แต่เนย์
Here's a guy that qualifies as one of the best defensive midfielders to ever play the game.
มาร์นี่คือพอ เนย์มาร์ได้บอลนี้คือ ประกบแน่นปึ๊กเลยทุกคนทำให้อาจจะโชว์ไม่ได้เยอะนะ แต่นี่ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเนย์มาร์
The big
เดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเปรียบเทียบสี่ร่างแล้วกันนะครับร่างใหม่ที่เรารีวิวนี้นะฮะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับร่าง
expectations for precisely the reason we've just seen.
Premium Pack ร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยนะครับแล้วก็ร่าง Standard Card ด้านขวามือสุดนะฮะจะสังเกตเห็นว่า ball control dribbling type position สามพี่น้องครองบอลเนี่ยร่างใหม่นี้นะฮะน้อยกว่าร่างอื่นหมดเลยนะครับรวมถึงร่าง Standard ด้วยนะ Low pass lofted pass ดีกว่าร่างอื่นๆนิดหนึ่งนะครับผมจบสกอร์ finishing ดีกว่าร่างอื่นๆ ห้าถึงหก แต้มเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ายิงเบากว่าร่างอื่นนะครับผมยิงลูกฟรีคิกดีกว่าลูกโค้งดีกว่าลูกโหม่งดีกว่าเกมรับดีกว่านะครับผมแต่ว่า speed ช้ากว่าทุกร่างนะบางน้อยกว่าร่างอื่นๆนะครับแล้วก็อึดน้อยกว่าเช่นกันนะครับผมอ่ะก็แปลกๆนะฮะค่าพลังนะครับผมก็เรื่องของการครองบอลนะครับประสิทธิภาพน้อยกว่าร่างเก่าๆนะครับผมแต่ว่าได้มาเรื่องของการจบสกอร์นะครับร่างนี้จบสกอร์ดีกว่าเพื่อนเลยนะแล้วดีกว่าเยอะเลยนะครับ ห้าถึงหก แต้มเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ายิงประตูได้ไงเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ใครที่บอกว่าเนย์มาร์ยิงไม่ค่อยดีนะฮะยิงไม่ค่อยตรงกรอบนะครับร่างนี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่มันก็ยัง แปดสิบห้า อยู่นะมันมันยังไม่ได้เยอะนะครับผม ส่วนเรื่องของการยิงนะครับก็ยิงเบาอยู่แล้วนะสำหรับเนย์มาร์นะสไตล์ยิงเบาอยู่แล้วนะครับเน้นค่อยๆเบาๆปั่นๆจากนอกกรอบเขตโทษนะลูกนี้โยกมาถึงนี่ได้ฟาวล์คือไม่มี skill gamesmanship นะแต่ว่าได้เรียกฟาวล์ได้บ่อยนะฮะเนย์มาร์เพราะว่าค่อนข้างบางไง <laughs> ลูกฟรีคิกจริงๆยิงได้แต่ผมยิงไม่เข้า <laughs> ยิงยากนะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงด้วยได้ยิงไปครั้งเดียวเองสำหรับการรีวิวนี้นะครับอ่ามาชิง one two ไปข้างหน้ามีขวางใช่ไหมมีฟันไดเอ้าทางสะดวกแบบนี้ก็เสร็จสิครับลูกหากินเอียงตัวปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผมนี่ลูกหากินของเนย์มาร์เลยนะครับผมร่างนี้ยิงดีขึ้นนะยิงตรงกรอบมากขึ้นแล้วก็ยิงโค้งได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนเทคนิคแพรวๆการครองบอลผมว่าค่าพลังถึงแม้ว่ามันจะ drop ลงแต่ว่าเนย์มาร์ก็ยังเป็นเนย์มาร์อยู่ดีนะฮะเรื่องของการครองบอลในเก้าสิบก็ถือว่าสูงแล้วนะเก้าสิบทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าร่างพวก Epic Player Legendary อะไรพวกนี้นะฮะมันอาจจะน้อยกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสายการอัพด้วยนะครับนี่ที่เอามาให้เปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นค่าพลัง standard ที่ส่วนใหญ่จะอัพกันนะครับผมนี่ดูจังหวะกระชากเข้าไปแล้วแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ stamina นะครับผมหรือว่าความอึดนะฮะหมดง่ายมากพอๆกับเมสซี่เลยนะฮะคือคุณต้องมีตัวสำรองอ่ะคุณต้องมีตัวเปลี่ยนนะครับในช่วงท้ายเกมหรือว่าในช่วงประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับเนย์มาร์ต่อไม่ต้องห่วงไปนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวได้ห้าคนนะแต่เสียดายที่ช่องตัวสำรองมันยังไม่เพิ่มให้เรานะครับดูจังหวะโยกไปแล้วจ้ะลูกนี้จ๋าเข้าไปข้างในอืมจะส่งก็ได้แล้ว <laughs> เราไม่เน้นเปิดมงเราเน้นแบบโชว์ skill นิดนึงอ้าวเลวานจ่ายน้องหน่อยน้องแล้วยิงจังหวะเดียวจนเสา เอาจริงๆถ้าเกิดเทียบกับค่าพลังร่าง standard นะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ต่างกันเยอะนะแต่ว่าจะได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งนะเราไม่ต้องอัพนะครับ training card คือตันมาให้เราเลยนะครับสองก็คือค่า team play style เนี่ยเก้าสิบทุกอย่างนะครับผมนี่คือความแตกต่างนะครับแล้วก็การอัพเนี่ยไม่ได้ใช้ item อัพเยอะเหมือนกับตัว standard นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือการ์ดสวยกว่าแน่ double touch มาแล้วขอลูกนี้หน่อยเด้โอ้ยลูกหากินอีกแล้วครับผม อ่าเอี้ยวเอี้ยวตัวตัวปั่นปั่นยิงๆนะครับผมโยกไปโยกมายกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลังนะครับแล้วก็ปั่นหากินไปเลย เนย์มาร์นี่ตัวโปรดของใครหลายคนเลยนะฮะจริงๆตัวรวมผมด้วยนะครับผมสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายถ้าเกิดว่าให้จัดอันดับว่านักเตะปีกซ้ายที่ชอบมากที่สุดในเกมนี้นะครับเนย์มาร์ผมนะติดอันดับหนึ่งแน่นอนหนึ่ง สอง สามนะไม่หลุดจากนี้แหละเนาะขึ้นอยู่กับว่าร่างไหนนะครับร่างไหนแต่ว่าส่วนตัวผมชอบชอบร่างที่เป็นร่างผมทองมากกว่า รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ดีนะ <laughs> ร่าง Epic Player นะเออเออไม่ใช่ Epic Player เลยร่าง Legendary นี่แหละเออที่เป็นเอ่อแพ็คเนย์มาร์นะครับผมอันนั้นถือว่าเป็นร่างที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับผมทองนะสวยงามทีเดียวแล้วก็ค่าพลังเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยเยอะซะด้วยเนี่ยครับอันนี้ก็ว่ากันตามตรงเลยนะ แต่ร่างนี้นะเปิดฟรีไงบางคนเปิดได้ฟรีนะครับผมแต่บางคนก็อยากได้เหลือเกินแต่ไม่ได้สักทีนะ <laughs> เออแล้วก็เวลตันมาให้แล้วนะครับเน่ turn ใส่นี่หมักเซอร์ turn นะครับซีดาน turn แล้วปั่นลูกนี้ มีทั้ง double touch มีทั้งหมักเซอร์ turn หรือซีดาน turn นะครับผมมาเซล turn นะ skill เดียวกันนะโยกครับไปไปลูกนี้ฮะบอลกับเท้าเนี่ยดีมากนะครับผมใครที่แบบสาย skill นิ้วไวๆนะครับผมกดไวๆนะสายโชว์สายล็อกสายเลื้อยเนี่ยชอบเลยนะนี่ turn จับบอลครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชิ่งเปาะแปะเปาะแปะนะฮะอาจจะไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะครับผมคือความสามารถของเนย์มาร์ก็เน้นเรื่องของการครองบอลนะครับแต่ว่าเรื่องของการยิงนะการจบสกอร์นะครับผมแล้วก็ speed เอยนะฮะไปเล่นปีก speed เบาบางคนไม่ค่อยชอบนะครับผมรวมถึงเรื่องของความอึดด้วยนะครับบางคนไม่ค่อยชอบนะเออแล้วแต่แนวทางเนาะบางคนแบบเน้นผลลัพธ์เน้นสกอร์อะไรเงี้ยผมไปเล่นแบบเก็บเจอดิวิชั่นหนึ่งหลายๆคนเนี่ยคือเน้นต่อบอลเน้นครองบอลเน้นเคาะอะไรเงี้ยคือแบบหาช่องดีๆอะไรเงี้ยยิงใครยิงก็ยิงไปเถอะนะเอออันนั้นก็เน้นสกอร์ไปแต่ผมแบบส่งบอลให้เนย์มาร์อย่างเดียว <laughs> บางทีก็หมั่นไส้ <laughs> อะไรส่งให้เนย์มาร์อีกแล้วส่งให้เนย์มาร์อีกแล้วผมรีวิวตัวนี้ผมก็ต้องปั้นตัวนี้นิดนึงถูกไหม เก็บทองค่อยว่ากันนะเก็บทองไปด้วยชนะก็ดีไปนะครับผมเออโอ้ยนี่แหวกไม่ได้ครับค่อนข้างบางมากนะทุกคนบางมากแต่ร่างนี้บางกว่าร่างอื่นๆนะถึงแม้ว่าจะบางกว่าร่างอื่นๆก็ยังบางอยู่ดีนะครับผมจังหวะนี้เอี้ยวเข้าขวา double touch แล้วยิงลูกนี้โอ้ยแมตช์นี้เขาจริงจังอ่ะเขายิงผมหลายลูกเลย <laughs> เอ้ยดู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  action แบบนี้ดู action แบบนี้ ดูฮะนี่แตะเข้ามาครับอืมเป้ double touch นะครับแล้วก็ปั่นเอี้ยวเอี้ยวลูกนี้นี่แหละเล่นมาทั้งแมตช์ได้จังหวะนี้แหละ <laughs> ส่งบอลในตัวนี้ตัวเดียว <laughs> เออจะยิงก็ยิงไปจะชนะก็ชนะไปขอเนย์มาร์ได้บอลหน่อย <laughs> ไปมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วลูกนี้ไปข้างหน้ามีใครเปล่าโอ้จับบอลยาวนิดนึงนี่กินฟาวกินฟาวแต่ว่าเมสซี่ ขโมยซีน <laughs> ร่างนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือ speed drop ลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับอืม ถ้าใครเคยเล่นร่าง Legendary อะไรเนี่ยร่างพรีเมียมอะไรพวกนี้นะฮะจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าร่างนี้เนี่ยเอ่อ speed drop ลงนะครับผมแต่ก็ยิงดีขึ้นนะอย่างที่บอกไปนะครับทดแทนชดเชยด้วยการที่ยิงดีขึ้นจบสกอร์ดีขึ้น ยิงปั่นโค้งได้ดีขึ้นนั่นเองนะต้องเป็นคนค่อยๆสายครองบอลนะเน้นครองบอลอะไรพวกนี้นะแต่จริงๆก็เอาไปเล่นได้ทุกสายหรอกเพราะว่า training card นี่คือทีม playstyle เก้าสิบ ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับร่างนี้ค่าพลังรวมโบนัสเนี่ยตัน เก้าสิบแปด นะฮะถามว่าทำไมไม่ เก้าสิบเก้าไม่ไม่หนึ่งร้อยนะครับผมว่ามันสมเหตุสมผลแหละเนาะเพราะว่าคือถ้าเกิดว่ามันตัน เก้าสิบเก้า หรือตัน หนึ่งร้อย มาคุณ เห็นใจคนที่เขาซื้อ premium pack ของเนย์มาร์ เออถ้ามันไปแบบมากกว่าหรือเทียบเท่าร่างที่เสียตังค์แบบเยอะๆกว่าจะเปิดได้อะเออกว่าจะซื้อมาได้ผมว่ามันก็น่าน้อยใจนะก็ประมาณนี้แหละเนาะร่างที่แพงๆมันน่าจะมีค่าพลังหรือก็มีความสามารถที่ดีกว่ามีลูกเล่นที่ดีกว่านะครับทุกคน ส่วนการนำไปใช้งานนะครับผมถ้าเอาไปใช้ในอีเวนต์เอาไปเล่นในเล่น ranking นะครับผมหรือเล่นกับบอทก็ตามเนี่ยใช้ได้แน่นอนฮะใช้เป็นตัวหลักได้แน่นอนถึงแม้ว่าร่างนี้จะมีความสามารถที่ drop ลงไปในบางจุดนะแต่ก็ชดเชยมาด้วยเรื่องของการยิงปั่นการยิงจบสกอร์ที่ดีกว่านะอย่างที่บอกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นใช้ได้ยาวๆแน่นอนเนย์มาร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวหลักที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมแล้วก็ทดแทนชดเชยด้วยตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวรุกได้อีกด้วยนะครับผมเรื่องของจุดอ่อน stamina นะครับความบางก็เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะ stamina เราก็ใช้ตัวสำรองเปลี่ยนเอาก็ได้เนาะเออมันก็เปลี่ยนตัวได้ตั้งห้าคนช่วงนี้นะครับผมผมว่ารับได้นะครับผมรับได้นะเรื่องของ stamina น้อยนะครับผมแต่ก็อย่ามีนักเตะ stamina น้อยหลายตัวในทีมนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ครบแล้วพวกเออฟิตไม่ฟิตอีกนะครับมันจะเสียโควต้ากันไปนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็เก็บอีเวนต์ ได้นะครับแบบฮาลือโหดเหมือนกันนะครับผมสัปดาห์แรกนะช่วงชั่วโมงแรกของการเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมเจอแต่แข็งแข็งหินหินดิวิชั่นหนึ่งเพียบนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณมินด้วยนะครับที่ยืม ไอ ดี มารีวิวเนมาวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
I thought I would never be fine.
Out wide and in space.
I strive just to say I'm alright.
De Bruyne.
And for the first time in a long time, I'm alright.
And the counter is on.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Neymar. Lovely bit of skill.
Some things are not the same
And that's a good intervention.
as they were a year ago. But all will be okay, I move on.